สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเว็บ pipo และวิธีใช้งานนะครับผม ก่อนอื่นคุณพิมพ์ไปเลยใน Google น่ะหรือว่าใน Facebook จะเห็นลิงก์ของผมอยู่ใช่ไหม วิธีแรกคือ พิมพ์ใน Google ว่า S I X P I P O six people กด enter ไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ตัวแรกครับ อ่ะ ทีนี้ วิธีสมัครนะครับผมกดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยครับผม ปั๊บ จากนั้นกดสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ หากท่านยังไม่มี <coughs> ต่อไปตั้งชื่อนะครับ อ่า ตั้งชื่อว่า อ่ะ ผมจะลอง test ให้ทุกคนก่อนนะครับผม ผมชื่อว่า test อ่ะ รหัส ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็ใส่ PIN หกตัวเข้าไปนะครับ เผื่อลืมรหัส ใส่ง่ายๆก็ได้ครับผม ของผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ใครจะแฮกก็แฮกไปเลยนะครับ ผมไม่มีตังค์ อ่า ต่อไปกดสมัครโอเค จากนั้นนะครับ อ่า ก่อนอื่น วิธีแรกๆเลยคือการเติมเงินครับ เนี่ยครับ เติมเงินจะมีซองอั่งเปา True Money ครับผม คือให้ท่านกดเข้าไปที่ True Money จากนั้นอ่ะ ก็กด ไปที่ส่งอั่งเปา และใส่จำนวนเงินครับผม แล้วก็กดเข้าไปว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่แนะนำว่าเติมผ่านธนาคารดีกว่านะครับ อ่ะ ทีเนี้ย ใส่ลิงก์อั่งเปาเสร็จมาวางไว้ตรงนี้ครับ อ่า สมมติอันนี้เป็นลิงก์มันนะครับผม แล้วเราก็กดยืนยันไปปุ๊บ โปรดรอสักครู่ครับผม อ่ะ หากท่านเติมมา สิบ บาทงี้นะ มันจะหักมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นหักภาษีครับ ต่อไปโอนธนาคาร โอนธนาคารนี่โคตรง่ายแหละครับ คัดลอกเลขบัญชีนี้ไป แล้วก็ดูชื่อบัญชีครับผมว่าเป็นตรงกับบัญชีนี้หรือเปล่า ต่อไปก็ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม อ่ะ ทีนี้ เรื่องโค้ดครับ หากใครที่ได้โค้ดไปแล้วอ่ะ ผมจะแจกหน้าเฟซเวลาลงของครั้งแรกๆอ่ะ คุณก็มากรอกใส่โค้ดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ สมมติว่าโค้ดอ่ะ เป็นแบบ pipo อ้าว เดี๋ยวก่อนนะครับผม โค้ดเป็น pipo นี้ คุณ มันก็แล้วแต่ว่าจะได้กี่บาทครับ อ่า ก็ต้องรีบหน่อย อ่ะ ต่อไปผมจะมานำเสนอพวกสินค้าอื่นๆนะครับผม อ่ะ หมวดหมู่กล่องสุ่มเลยครับ กล่องสุ่มก็จะมีพวกนี้นะครับผม กล่องสุ่มการันตีแสงมืด กล่องสุ่มหนึ่งบาท กล่องสุ่มหนึ่งบาทนี่นิยมสุดแล้วครับ เพราะว่ามันมี ไอ ดี ใหญ่ คือกล่องสุ่มหนึ่งบาทผมอะเป็นเรทคูณสองทุก ทุกรอบเลยนะครับ อือฮึ หากใครที่เติมแบบ ร้อยห้าสิบ รวดปุ๊บ อ่า เกลือ เกลือ ร้อยห้าสิบ บาทปุ๊บ ผมก็ ให้ ไอ ดี คู่เทพไปเลยฟรีๆ จากนั้นก็จะมีพวกกล่องสุ่มรางวัลลับ กล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า การันตีนะครับผม พวกนี้การันตีหมดเลย ยกเว้น หนึ่ง บาท แล้วก็จะมีสินค้าเป็นโคลาโบแสงมืดอะไรอื่นๆ ไก่บี้นะครับ อ่ะ ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลย ลุ้นตั๋วกาชาก็คือท่านอ่ะจะซื้อ ไอ ดี สิบ สิบ ไอ ดี อ่ะเป็นไก่ตั๋วจะมีประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวครับผม แล้วจากนั้นอ่ะจะได้ สิบ ไอ ดี สามารถให้ผมเปิดได้ หากเปิดได้ตัวที่ต้องการแล้วฝากได้ สาม วันนะครับ ต้องมารับภายใน สาม วันเท่านั้นครับผม ก็เออมี ไอ ดี อื่นอ่ะ วงล้อ วงล้อเล่น pipo โคตรถูกโคตรตึงบอกเลย ยี่สิบห้า บาท มันจะมีโอกาสออกพวกนี้นะครับผม นี่ครับ นี่คือรางวัลของของกองสุ่มยี่สิบห้านะครับผม ส่วนรางวัลลับ ผมขอไม่อยากบอกนะครับ คือมัน เอาง่ายๆ คือผมขาดทุนยับเลยทุกคน ถ้าขายในตลาดผมได้กำไรเยอะกว่านี้อีก แต่ผมอยากให้ ลูกค้าได้เล่นไง โอเค โอเค ขอบคุณครับ ปั๊บ